ต้องบอกเลยว่าส่วนกลางของโครงการ The Ckeve Riverline เจ้าพระยาพระนครเหนือเนี่ยพื้นที่เยอะมากๆ และก็ไม่ได้มีแค่สระว่ายน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับไออยู่บนชั้นดาดฟ้าของโครงการ The Ckeve Riverline เจ้าพระยาพระนครเหนือฮะนี่ฮะ แล้วก็มีสวนส่วนตัวเป็นของตัวคุณเองด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น co-working space เป็น co-kitchen อะไรอย่างเงี้ยนะสวนดาดฟ้าแถมมีที่คุยงานแบบนี้ด้วยนะครับ นี่สระว่ายน้ำชั้นดาดฟ้าของเราครับ เป็นห้องเกมนะครับ ตรงนี้เป็นห้องเกมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ kids room นะฮะ home theater นะครับ ส่วนตัวมากๆ ไม่ต้องออกไปดูหนังข้างนอกเนอะเราก็สามารถดูวิดีโอดูหนังที่นี่ได้นะฮะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆสระส่วนหนึ่งตรงนี้ ห้องน้ำแล้วก็เป็นสปา เป็นสปาแล้วก็ซาวน่านะครับตรงนี้ จากตรงนี้นะครับถัดไปก็คือจะเป็นห้องฟิตเนสแล้วนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือมีทั้งสวน มีทั้งส่วนกลาง มีห้องนั่นนี่นะอำนวยความสะดวกคุณทุกท่านสุดๆเลยนะครับ นี่ห้องสมุดของเราสวยไหมฮะนี่รถ shuttle service ของเราก็จะให้บริการตั้งแต่โครงการของเราเนี่ยนะครับ ไปนี่เลยฮะมจพพระจอมเกล้าพระนครเหนือใช่ไหมครับ แล้วก็วนไปโยธินไปตลาดนะครับ แล้วก็ไปนี่ฮะ MRT บางโพนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางเลยฮะเรามีบริการรถรับส่งตลอดไปเรียนเนี่ยไม่สายแน่นอนนะครับ